ก็สวัสดีนะโยม joker หนึ่งห้าวีเกม Hon นะผมเกมพิโล พีเดนะครับ วันนี้เจอแพนด้านะ คือแบบว่าเวลาเห็นคนเล่นแพนด้าชอบกดพีเดมาสู้อันนี้ <laughs> ไม่ใช่หยอกเล่นนะครับ ก็ตามมาต้นเกมครับผมเจอวิเลครับ เจอเบเฮเข้าไปหาแล้วป้าบุ้ย โอ้โห ไม่เห็นได้ไงวะกำลังแบบซื้อวาร์ปกลับบ้านอะไรมั้งนะ อ่าพีเดวิเลเจอแพนด้าเบเฮครับ แล้วก็กลางฟินเจอทันเดอร์ข้างล่างเต่ากับฟาโลนะครับ เจออูกี้นะอูกี้กับเดอะแมทแมนเรียบร้อยตายไปฟาโลนะ มาวิเลมาช่วยครับ ตันนะตันตีเฮกให้ อ่า นี่รอตีอย่างเดียว โดนหนีไปไหน เฮ้ย โอ้โดนหนีได้เฉยครับ โอ้โห อดแดกซะอย่างนั้นนะครับ เพราะว่า skill หนึ่งใช้ไปแล้ว แหมนิดเดียว แต่ว่าในเกมจริงๆอ่ะเราเล่นกัน ห้าห้า เว้ยคือตัวอะไรก็สู้กันได้ ถ้าแบบมีเพื่อนช่วยเนาะ แต่จังหวะเดียวเดียวก็เสียเปรียบแพนด้านิดนึง อ่ะฟาร์มไป ไอ้ฟินกูโดนแล้ว บ้าโอ้โห ตันปิดไปทันเดอร์ช็อต เออเอาวะเอาวะเอาวะเอ้ยเอาวะเอ้ยกลับมายิงสวนโอ้โหอย่างน้อยได้อยู่หนึ่งตัว แล้วฟาโลโอ้โหเบได้นะครับ แต่อย่างน้อยยังได้ทันเดอร์กลับไป แบบไม่ตายฟรีนะครับ หายไม่บอกฟินบอกเออ นะฟินบอกโอ้โหหายไม่บอกเลยอะไรวะ แม่งมันแก๊งเนี่ยดียังได้ตัวหนึ่งเฮ้ยโอ้โหแพนด้าโดดใส่พีเดเลยครับ แล้วไงครับมาพีเดโดสวนกลับมาครับแพนด้าว่าไงเอาหนีไป งัดพีเดมาวิเลตันช่วยครับนี่กดตัวหินทันแล้วหวดแพนด้าไปทีนึงโอเค เป็นไง บอกแล้วพีเดมันสู้แพนด้าได้ <laughs> อ่า โอ้โหเจอปิดทาง มาโดดเบเฮไลตีนี่ครับกดซิวสองรับก่อนแต่มันจะตันไง มาวิ่งตามไปทันไหม อ่าไม่ทันครับเจอแมนแมนเกาสวนอีก เอ้ยหนีก่อน อ่าวิเล่มา อ่ะพีเดก็ซิวหนึ่งครับโดดใส่เป้าหมายนะครับ ก็จะมี damage นะครับ slow แล้วก็ตรึง ตึงตึงได้ อ่าฟินมี double เฮ้ยแพนด้าโดใส่ สวนดิฟินรออะไรอ่ะเออ อ่าทิวสองก็กดแล้วเป็นตัวหินนะครับ ก็จะ อ่ามีเพิ่มเกราะตัวหินก็คือเหมือนตัวทอง ทิวสามเป็น passive นะครับ เมื่อโจมตีจะสร้างความเสียหายกายภาพเท่ากับสอง ครับมาหนึ่งนะครับ เน้นหนึ่งเน้นโดด ulti ก็เป็น passive เหมือนกัน ก็มี skill ใช้แค่สอง skill ครับหนึ่งกับสอง อ่าโดดใส่แล้วก็เวลากดตัวหินตอน ที่ศัตรูจะ stun
Dinner time!
มา
For Mother Russia!
ห้าแล้ว โอ้ย ดูแพนด้างัดมาตันโอเบตายที่หนึ่ง เอามาครับฝ่ายตีสวนอ่าวิเลคอยช่วย เจอแพนด้าเตะ อ่า skill หนึ่งยังไม่ใช้ โอ้โห แมนแมนมาว่ะ มาสามครับวิเลนตันสวนโดดใส่แพนด้าไปก่อน ทันเดอร์พามาครับ วิ่งหนีก่อนครับบีเฮยังไงบีเฮเออเลือกเอา นะเลือกไปคิววิเล เหมือนอยากได้สองตัวนะโอ้โหมาอ่ะ มันแก๊งเยอะว่ะ ตามที่ตัว มันเป็นอะไรกันเลนบนเออมาแต่บน
This way, quickly!
ใจ อามากดตัวหินก่อนครับ เอออยู่เยอะครับอยู่สามครับใจเย็น ซันเดอร์แอบอยู่นี่ เกมเมื่อกี้ผมเล่นแซนอะ assist ยี่สิบห้าตัวนี่ตาวบอก แม่งมาแต่บน
Something to impale.
เอาเป็นโกดมาเชอร์แล้วก็เอลเดอร์ต่อเลยเปล่า เป็นโดนแล้วกลางอ่ะบีเฮเดินไปแล้ว อ่าโดนนะแมนแมน อ่าแล้วครับเบเฮ หายไม่บอกอีกแล้ว หายไม่บอกเอาดูดีลึกด้วยนะโดนแล้วดูฟินจะโดนไหม แพนด้าก็เดินมาครับ โอ้แต่ทันเดอร์มันเลือดมานาน้อยไง อ่าตรงนี้มีวอร์ดครับฟินเห็นอยู่ แล้วฟาโลวามารอซ้อนเกี่ยวแพนด้าเลยครับเอาขังไปอย่างนี้โอ้แล้วโดดออกไปได้ครับฟินซูมมาป้าโอ้โหเบตันไม่ซูมโอ้ทันเดอร์ผ่ามาครับไล่ฟินอยู่โอ้ฟินมาอีกนิดเดียวครับอ่าแพนด้าตายอยู่ดีเซฟาโลอ่าฟินบุส่วนมี regen แม่คอยอย่างชั่วฮะมี regen อ่ามาครับเต่ามาบายเบฟินซูมป้ามันนี่สวยอยู่ เกือบไป อ่ามีมีวอร์ดเห็นเนี่ยเห็นแพนด้าเลยได้เปิดก่อน แมนแมนมาครับโอ้โหกาวสวนโดนยิงแล้ว
Quickly.
มีซูมไหมเต่าเกี่ยวให้ครับนัดเดียว เอ้ยวอล์กคุเอ้ยเอ้ยเอ้ยฟินฟินนั่นนี่ <laughs> แหม มาเหมือนกันแล้วกันแพนด้าครับพีเดโดใส่แล้วโอ้โหว้าวกันวิเลยิงให้เลยครับถอยเลยครับแม่ว้าวกันสองแสงนะครับต้องรีบถอยเลย วิเลรีบจ่าย damage ให้ก่อน นะเจมออกเอลเดอ ร์
They try to contain me, stuff me in tiny cells. I cut through them like hot knife.
ไปโดใส่เลยครับมาโดใส่เบเฮตันไม่เป็นไรมีตัวหินโอ้โหฟินซูมช่วยแจ๋วเงี้ยเพื่อน แล้วเฮกเบเฮไปต่อครับฟินพูให้ครับแล้วถอยก่อนนะครับเดี๋ยวมันปึ้มปั๊มซัมเบ้ ยิงไปฟินเออโดใส่ครับได้เบเฮอยู่ ไปไหนโดนตามไปดิตี ฮูกี้โอ้โหเก็บสามว่าเก็บสามแล้วไงครับไปตีแพนด้าย่าเดี๋ยวมันเตะคู่เออทุบ วิเซไปแล้วครับอ่ามันทุบไปเตะไปไงครับทันเดอร์ผ่ามาโดดใส่โอ้โหได้แพนด้าอีกตัวหนึ่งเก็บสี่แล้วขออีกตัวหนึ่งดีโอ้โหเก็บห้าครับอันนาย เย้ นี่เรียกว่าเค ไงครับเรื่อง ได้ละเอลเดอร์
Find me something to impale.
เก็บห้าพอดี อ่าเอลเดอร์มา ขอบใจเพื่อนๆนี่ขอบใจเพื่อนๆ แหมจังว่ามันได้ไง
Getting hungry.
skill หนึ่งมันตรึงด้วยไง ตึงก็คือมันจะใช้ skill ที่มีการเคลื่อนที่ไม่ได้ครับอย่าง skill กระโดดของแพนด้าเนี่ยถ้ามันถูกพีเดโดดมันก็จะโดนหนีพีเดไม่ได้นะครับ เออ skill ตรึง เตะได้เตะส่วน ได้
I can smell their fear.
โดนไม่ ได้ ไอฟินบอกของแปลกๆมาออกโคเด็กไปเนี่ยฮะ อ่าครับโดใส่ฟูกี้ก่อนฟินซูมให้ครับแต่ว่ามันตายไปก่อนนะครับ โอเค มีตัวหินเว้ย ตัวหินเป็นตัวทองไม่ต้องกลัว skill เท่าไหร่
ระวัง
ระวัง มองอะไรต่อครับหน้ากากไม้หรือเปล่า โอ้แพนด้าต้องหนีเลนหนีพี่เดียนี่บอกแล้วมันสู้ได้เอาไว้ฟิน เจอแมนแมนไล่ครับ โคเด็กโอ้โหไอ้เหี้ย โคเด็กซะให้ <laughs> โอ้ยนอ เกมชนะเนี่ยมามึงมาออกโคเด็กอีก โอ้โหทำไมเอาโคเด็กอะ เอาโคเด็กทำไมอะน้อยใจเพื่อนหรือว่าเล่นเล่นอยู่แล้วหรือยังไงวะ ทำไมถึงเอาโคเด็กวะ นะนี่นี่ไง ซูมฉีดอันนี้วอลไว้ก่อนนะครับ อ้าวข้างล่างโอ้โหลุยแพนด้าตายอยู่ เบเฮเบิ่มฟาโลไปได้ครับ อุ้ยฟาโลได้สองอ้าวฟินแล้ว จะพูจะซูมจะอะไรสักอย่างหนึ่ง เออจะชงจะฉีดอ้าวว่าฉีด ฉีดเอาไปฉีดเออผู้ เอามาต่อมาไปฉีดโอ้โหไม่ทันครับ ขยันแก๊งแต่โง่วิเลบอก
Getting hungry.
มาแล้ว เบเฮได้ พี เค ละ วิเลได้บิงยังยังไม่ได้บิงเลยวิเล ตานแพนด้าไปก่อนครับโดดใส่เลยครับโอ้โหวิเลตายอาก่อนตายก็ยิงแพนด้าไปได้ครับไล่ทันเดอร์ต่อผ่าหัวตัวเองก็วิ่งหนีอ้าวเบเฮกระทืบไปทีนึงไปสกิลหนึ่งคูดาวโดใส่ป่าฟินซูมโอ้ยฟิน แน่ ไปฟาร์มไป เป็นคุณเด็กเวลสองแล้วนี่วอ
Find me something to impale.
ร์ดด้วย วอร์ดหน่อยพวก เอาเป็นหน้ากากไม้
Getting hungry. Dinner time.
ปาบฟาโลสกิลตอนให้ก่อน เฮ้ยยังไม่ได้บิงอีกเหรอวิเลน่าจะได้แอสซิสตั้งหลายตัวแล้วเนี่ย
I kill you.
อ๋อแอสซิสห้า ใกล้ได้บิงยัง ใกล้แล้วครับอีกห้าห้าโกร มาตอนนี้สามนาทีครับพี่เดล้อไปสิบละ
Getting hungry.
อ้าวฟินโดนเบเฮตันทันเดอร์ผ่าครับโอ้โหเด็กขี่สวนมาแล้วซูมป้าบโอ้โห หายเลยครับเจอบึ้มบั้ม แม่กำลังจะซูม เออ ฟิล์มบอกวอร์ด
I can smell their fear.
ไปโอ้ข้างบนยังดันไม่ได้ครับ เคลียร์คีปช้าหน่อยใจเย็น มาทันไหม
Find me
โอ้โหกลางเอาแตกก่อนว่ะ
impale.
อ่าทันอยู่ ไปเฮบึ้มไปแล้วไม่มีอะไร โอเคได้กลางไป เอ้ยได้ได้บนนะครับได้บน แต่เสียกลางนะครับก็แลกกันไป วางมาที่ข้างล่าง อ่าฟาโรห์ skill เปิดแมปให้ก่อนนะครับโดดใส่ฮูกี้ครับแล้วมี skill สองเปิดหน้ากากไม้ครับโอ้โหฮูกี้ทำอะไรไม่ได้ครับเพราะมีตัวหินนะครับไปตีทันเดอร์ต่อป้าบโอ้โหวิเล เอกให้สวยเก็บไปสองครับผมเอามา เพื่อนให้ตามแมนแมนต่อแล้ว
You look tasty.
ตรงนี้ก็มีวอร์ดอยู่ ฟินอ้าวโดนเกางัดเตะป้าบป้าบ <laughs> โอเคสวยฟินเพื่อนมันเตะฟินไปหมดแล้วไปวิเลยิงให้เป็นไงล่ะแพนด้าเต่ามาโอ้โหเก็บสอง อย่างน้อยฟินก็ช่วยให้แพนด้า skill ไป นะครับพีเดก็ไม่ต้องเรา skill แพนด้า เก็บคลิปหน่อยเต่าเออ ไปครับฟาร์มไป มามีสามพันออกอะไรดี ออกคอนตัน เฮ้ยเอาเต่าแพนด้ามางัดแล้วมุดป้าบโอ้โหเจอย่ำกระหม่อมแล้วทุบเลยว่ะวิเลตันช่วยครับแต่ไม่ทันครับผม ไปเฮกอีกทีหนึ่งพี่เด้ไปโดดโอ้โหดูมานาหมดไม่มีมานาสวนแล้วครับเรียบร้อย อ่ะพี่เดก็มานาหมดเหมือนกัน ใจเย็นนะพึ่ง อุ้ยแล้วโอ้โหทันเดอร์ผ่าไปเฮมาตันต่อ ไปสู้สู้ตีสู้เอาโดนหนีไปไหนมีสมุนผักแล้วแมทแมนมาเกาครับโอ้พีเดตายว่ะ ตายว่ะโอ้สามทีฟาโลเกี่ยวมาเฮ้ยพีเดขังเอ้ยเออโดนโดนกาวตายแล้วเรียบร้อย ฟินนะครับซูมเก็บตกแมนแมนไปได้ เอาฟาโลเอาตายแทนอีกฟาโลฟาฟาโล <laughs> แลกกันไป เปลี่ยนโคเด็กเวลสามแล้วเอามา ถอยเลยครับรอเกิดสามสิบวินาที อ่า ใช่ครับเบเฮ
Getting hungry.
โอ้ยข้างบนนะครับเต่าโดนแมนแมนวะแมนแมนได้ตัวทองอ่ะ
You look tasty.
มาตรงนี้ว่าข้ามวอร์ดอยู่ครับ อ่าไปเฮออก พี เค แล้วก็สมุดผักมาก่อน ไว้โดนหนีจากกรงของฟาโลอะโดดดึงเนี่ยเออ อ่าโดนโซ่ โดนออกมาไม่รอดครับผม โดนตามอยู่ดี อืมบันแมน ตั้งมันตรงกลางดีกว่า
This way.
ไปครับโดดใส่ฮูกี้ก่อนเลยเฮ้ยแพนด้า ฮัลโหลแพนด้า แพนด้าช่วยหน่อยเออแพนด้ารอรออยู่นี่ไงโอ้โหวิเลตันยิงเรียบร้อยเอาโดดโดดต่อว่ามาไปแมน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 โอ้โหเจอแมนแมนเกาครับฟินเดี๋ยวเพิ่งมันตัวทองเอาไป ไอ้แพนด้าแม่งรอไงรอ แพนด้าต้องมีตัวทองก่อนไม่งั้นโดนไอ้วิเลมันสตันคัด ไม่ได้แบบไม่ได้ทุบตีโดนคัด เฮ้ยช็อตซูมเย้ เอาเรื่องไปไงครับฉีดแล้วซูมเต้าฟิน แน่ธรรมดาเว้ยให้คิวไปสิบแล้ว นายขอดูดูชื่อหน่อยครับ สี่แปดแปด นี่อ่ะ มันเล่นสายสายนี้อยู่แล้วหรือว่าเล่นตาแรก อ๋อน่าจะไม่ได้เล่นบ่อยอ่ะนานๆเล่นที เฮ้ยมันเล่นอยู่แล้วเว้ย อ๋อไอ้เคียนี่มันมันคือตาที่เราดูนี่หว่า ก็ไม่ได้เล่นบ่อยอ่ะไม่ได้เล่นบ่อย ก็คือเพิ่งเล่นตาเนี้ยอาจจะแบบเล่นเพราะ เพราะงอนหรือเพราะอยากเล่นหรือเพราะอะไรก็ไม่รู้ ไม่ได้เล่นเป็น เป็นประจำ อ้าวยังไงได้ฉีดเปล่า <laughs> ได้ได้ฉีดอยู่ โอเคครับมาพีเดมาแล้วไปครับโดดใส่กรงฟาโลไปเลย อืมมาตามทันเดอร์ต่อครับ ไปไหนโกโกมาเชอร์ตามไปป้าโอ้โหเบเฮเบเฮปิดเอ้ยเบเฮเบเฮไอ้เหี้ยไม่เอาไอ้เพื่อนวะโอ้ ตายดิอย่างงี้ โอ้เป็นทันเดอร์นี่ให้กล้วยไปแล้วไอ้ห่าเอ้ย ปิดซะ ไม่มีทางไปเลย เปลี่ยนบอกไปเฮ้ย เอาไปดาวคู่ กระจอกเกินเนี่ย มาออกอะไรมาครับพายุอ่ะพีเดพายุมา เอามาช่วย พีเดตอนแพนด้าทุบเหรอ แพนด้ายังไม่มีตัวทองก็ยังช่วยได้อยู่ ไปครับเฮกให้ครับโดดใส่ฮูกี้เลยครับแล้วเจอวิเลงัดมาโอ้โหแพนด้า อ่าเจอพีเดไป เกมหมดเลยสองตัว ระวังเบเฮมาบึ้ม ดาวเบเฮมาตันปิดไปก่อน เฮ้ยข้างบนว่าไงแม่แมนกับฟาโล เจอกอบไม้ว่ะกอบไม้กอบไม้เบิร์นมานา กอบไม้ก็คือ แมนแมนนะครับโดนฟาโลกอบไม้เข้าไป
This way, quickly!
กลับบ้านก่อนไหมเลือดแต่ห้าร้อยเอง อ่ะบอกไม่กลับเว้ยเดี๋ยวเปิดหน้ากากเอา อ่าวิเล่เปิดไปก่อนเอ้าเบมาทันเดอร์ป่ะวิเล่ตายเลยครับเปิดหน้ากากตัวหินตีสู้ไปมาดีมาดีโอ้โห มีตัวหินนะครับ ต่อยก่อนเอานี่แหละแพนด้ามาแล้วงัดสตันเตะเตะเตะ ฟินมาช่วยเจอทุบต่อเรียบร้อยอ่ะเห็นไหม มันแก้กันได้เว้ยมันแก้ได้จริง อย่างน้อยมันหยุดพีเดไม่ให้ตีได้นานอยู่อะ ขนาดสมมุติว่าพีเดมีของเขาเนี้ยแพนด้ามีแค่บิงอันเดียวเนี่ยมีตัวทองอันเนี้ย คือมัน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 แก้ได้จริง มันแสลงอะเออมันแสลง จังหวะลุมสองหนึ่งนี่เสร็จ เลดเกมเหนื่อย <laughs> โอ้โห ไม่น่าพิมพ์ไม่น่าพิมพ์คำนี้มานะ สั่งอบอกว่า late game ตอนนี้จะเหนื่อยโอ้โถ มึงเหนื่อยเพราะมึงนี่แหละ ยี่ผายออกกว่าเด็กมาเนี่ย มาครับรอเกิดสิบวิตอนนี้ ยี่สิบสองนาทีครับกดไปยี่สิบสี่ โอ้ยไอเบเฮลปลดอาวุธแล้วนะ นะครับเริ่มออกมาแก้ทางพีเดแล้ว โอ้ยงัดโอ้โหเบเฮเออยกออกโอ้โหตายเลยว่ะ เตะแม่งเตะโคตรแรงเลยครับมีแค่พีเคเดียวนะ กับตัวทองครับเตะชุดเดียวล่วงเลย เอามาฟาโลขังครับโดดใส่ไปโอ้โหโดนปลดอาวุธ ไปดิสู้โอ้ยแพนด้าทุบเข้ามาไปไหนล่ะ มามามาเบเฮโดนไปนี้ไปไหนโดนหนีอ๋อโอ้โหโดนตานครับฟินซูมให้ป้าบโอเคล่วง มาต่อ
Find me something to impale.
เออเอาปอมไปแตกก่อนโอ้ยมีกันบ้าน อ่าเต่าก็เติมเลือดให้ครับแล้วมีการซื้อเกิด นะเดียวฟินยิงไปดิยิงยิงป้อมเออไม่ไหนแม่แมงคอนตันโอ้โหยังไงครับฟินกูโดนงัดไปแล้ว อ่าลุ่มโอ้ยโดนประวุธโดนทุบโอ้โห เรียบร้อย <laughs> โดนทุบไส้แตกเออเห็นไหมล่ะ ปลดอาวุธว่ะเออปลดอาวุธโดนทุบด้วยอ่ะ มันเสียเปรียบแพนด้าจริงๆคนแม่ง ลันไง ผมผมอยากให้มีโหมดที่แบบ หนึ่งหนึ่งแล้ว แล้ว เสกของใส่กันเลยอ่ะเหมือนหนึ่งหนึ่งมาปุ๊บเวลยี่ห้าทั้งคู่ แล้วอาจจะให้เงินไปโกคนละแบบห้าหมื่นอ่ะมึงออกของมาหกช่องอะไรเงี้ย ก็น่าจะพอใช่ไหมฮะสมมติช่องเราเต็มที่เลยหกพันหกหกสามหก อ่ะสี่ สี่หมื่นห้าหมื่นโกอ่ะแบบเวลยี่ห้าแล้วแบบ มึงบอกว่า พี เด เก่งกว่าใช่ไหมอ่ะมึงเอา พี เด มาแล้วเอาของไปฟูแล้วก็แพนด้ามาแพนด้าไปฟูอะไรเงี้ยเออผมอยากดูแบบนั้นเหมือนกันนะแต่แบบ แม่งไม่มีโหมดแบบนั้นไงเออ ถ้าสร้างห้องแล้วเสกเงินให้ได้นี่น่าจะมันนะ ให้มันดวลกันไปหนึ่ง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 เสกของเพราะว่าถ้าหนึ่งหนึ่งกับปกติเนี่ยโอ้โหก็มันจะฟาร์มจะลาคีปก่อกว่าของจะฟูหกช่องแม่งนานไง แม่งเป็น รายนาทีอ่ะ กว่าที่จะได้ของหกหกช่องแล้วค่อยมาไฟกันอ่ะ นานนาน หนึ่งหนึ่งปกติอ่ะ เปรื่อย
I kill you!
เอามาครับออกแยกล่างมาบ้างนะครับเผื่อมาแก้ ปลดอาวุธ อ่าเผื่อแบบแพนด้าแพนด้าทุบเราเราร่างปลอมเรายังช่วยช่วยตีได้บ้างหรือเปล่า อ่ามีการเอาของครับ ไปดูดีโอ้โหโดนงานมาเบเฮออกเบเฮเบเฮเอามาตีสวนสู้ครับโอ้โหเจอปลดอาวุธครับแยกล่างไปก่อนนะครับเจอทุบอีกโอ้โห เป็นไงครับไม่ได้เล่นนะครับผมเจอปลดอาวุธเจอทุบเฮ้ยเตา เจอตานิกโอ้โห หมดตี
เด็กๆไปน้อง
เด็กๆไปน้องเอาเกมเพชรหรือเปล่า ตาบอกชิบหายแล้ววิเลไม่อยู่เหรอ ฟินมึงเปลี่ยนของเลย <laughs> อ่าแล้วครับตานี้แพ้ก็มีจำเลยสังคมอยู่รออะไร มีตัวให้โทษอยู่ <laughs> ฟินบอกเคเออเคเค ก็มีตัวให้โทษอยู่ตอนนี้แพ้ก็รู้อยู่นะโทษใคร มีตัวรับรองรับสนามอารมณ์อยู่แล้วตอนนี้ เกมขาดกูนึกว่าจะง่าย <laughs> อ๋อเห็นเกมขาดเอาเขาเด็กไอ้เหี้ย ที่หมายว่าแหลกยังไม่ได้เลยมึงรีบออกจังวะ เออพีเดโดน อ่าเริ่มโดนแล้วไงเริ่มโดนปลดอาวุธแพนด้ามีจอก่อแล้วเนี่ย โดนปลดอาวุธโดนทุบเข้าไปมันก็ง่อยแดกเหมือนกันเว้ย ไอ้แพนด้ามีตัวทองไอ้วิเลก็ช่วยไม่ได้ ถ้าพีเดมีตัวหินก็ เออ ไม่ใช่เออถูกแล้ว
Find me something to impale.
ถ้าพีเดกด skill สองอ่ะวิเลอาจจะมาพายุให้ไม่ได้นะถ้าเจอแพนด้าทุบอ่ะ
I kill you.
เอามาครับขังแมนแมนมาฟาโรเต่ากระดองมาเอออีชีเป็นไง อ่าตัดแมนแมนได้ไปก่อนหนึ่งตัว เปิดดัตไปครับ ไล่ฮูกี้อ้าวคองอยู่กับฮูกี้ครับโดใส่เลยครับโดใส่เบอร์หน้ากากไม้ครับฮูกี้หนีอย่างเดียวครับ มีตัวหินโอ้โหรอมาหนึ่งชีวิต รอเลย รอเลยว่ะ ปาบเรียบร้อย มาเจอตัวหินไปครับฮูกี้ทำอะไรพีเดไม่ได้เลยครับวิ่งหนีอย่างเดียว
Find me something to impale.
มาอุ้ยฟาโลเกี่ยวลึกอุ้ยเราได้ด้วยว่ะโอ้โหผมใส่แม่งจะตายอยู่แล้วครับ เกี่ยวมาได้คิวนะ เนี่ยแพนด้าดักทุบเต่าข้างหลังครับผมทุบไปเลยไม่งงไม่งัดเลยเตะเอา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 เตะเตะเตะลมเตะลมโอ้โห มันไม่ได้งัดก่อนไง ถ้างัดก่อนอาจจะได้ลดเกาะอาจจะตาย
For Mother Russia!
แต่ของมันไม่มี มีจอเกาะ
I can smell their fear!
อ่ามีระบบกันตัวอยู่ใจเย็นรอคีปมาชนก่อน
Getting hungry.
อ่าตันกดตัวยิงทันนะครับโดใส่เบเฮเรียบร้อย ไปไหนครับแพนด้าเจอพี่เดยิงขังเอ้ยออกเออสวยเพื่อนเก็บสองครับแล้วซื้อเกิดมาบึ้มหมอบึ้มอะไรครับเก็บสามเก็บสามไปฮุกี้ฮุกี้ฮุกี้โอ้โหฟาโลไปครับเหลือแมทแม่แล้วติดคอนตันพอดีโอ้โหแล้วเก็บไปสี่ ไป จีจี โอ้ยได้รีสกิลแล้วเหรอทันเดอร์ทันเดอร์รีกิลครับเบ ป้าบอุ้ยเบพีเดโอ้ยตายไปเนี่ยฟิน โอ้โหตายปะ ตายฟังงั้น ทำอะไรยังมาได้ไปกลาง ครับรอเกินนาทีหนึ่ง มา
They tried to contain me, stopped me in tiny cell.
เอาเป็นคอนตันใหญ่นะ ครับ เราก็แยกดับคู่เป็น แยกล่างแหละแล้ว
I cut through them like hot knife,
ก็อันนี้คงเดี๋ยวไปออกฟอร์ดวูฟ
devoured their bodies.
ก็จะฟูลนะครับขาดอีกช่องเดียว ฟินออกอะไร พี เค บินวอล์ก
I am Getting hungry.
วูกี้โอ้โหวูกี้มีอะไรครับมีกันเวทมีตัวทอง เออตอนนี้ดันเจอ
I kill you.
เจอพีดีไงเล่นไม่ได้
Dinner time.
น่าโดนเงี้ยเนี่ย พร้อมก่อนใจเย็น
You I can smell their fear.
ไป เอ้ยไม่เดฟหรอโหยไปน่าจะไปตุยก่อนนะเปล่า ไปครับโดนใส่เลยครับโอ้โหบึ้มมา แยกล่างสวนดีรออะไรมันขึ้นไปแล้วโอ้ยโดนอะไรโดนทุบหรอโดนทุบนี่ครับคอนตันใหญ่สวนไปดีไปไหนครับแมทแมน อ่าเจอทันเดอร์ครับโดนใส่เรียบร้อยตีคอนตัน ไปจีจี นะครับแล้วคอนให้เลยครับจบที่สามสองคิวปาลาบายบาย